การพ้นทุกข์ที่ดีที่สุดคือการที่พวกเราไม่มาเกิดถูกไหม คำว่าไม่มาเกิดคืออะไร คือการที่พวกเราไม่อาศัย ร่างกายแล้ว ตรงนี้เข้าใจไหม อะไรล่ะที่ไม่อาศัยร่างกาย ตอนนี้เรามาอาศัยร่างกายเหรอ อ่ะทีนี้เรามาดู เราอาศัยร่างกายนี้ ร่างกายนี้อยู่ได้ไม่นาน แล้วเราก็จะไปหาร่างกายใหม่อาศัยใหม่ แล้วเราอยู่ไหน แสดงว่าเราคือธรรมชาติหนึ่ง ที่ไม่ได้มีรูปร่าง ไอ้ตรงนี้เข้าใจได้ไหม เราต้องไม่มีรูปร่างสิเราถึงมาอาศัยรูปร่างถูกไหม เรามาอาศัยร่างกายเนี่ย เพื่อจะได้มีรูปร่างถูกไหม ตรงนี้เข้าใจได้ไหม แสดงว่าเราไม่มีรูปร่างแน่ๆล่ะ เราก็เลยอาศัยรูปร่างก็คือไอ้ร่างกายเนี่ย แสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายเราแน่ๆล่ะเพราะตอนนี้เราอาศัยร่างกายนี้อยู่ ร่างกายนี้มันอยู่ได้ไม่นานด้วย เดี๋ยวร่างกายนี้มันก็แตกสลาย ตุยแล้ว ทีนี้เราก็ไปหาร่างกายใหม่อีกแล้ว แสดงว่าเรานี่ไม่รู้เลย ยังไม่รู้จักตัวเราเองเลย เราก็เลยไปหาอาศัยร่างกายไม่จบไม่สิ้นเลย พวกเราเข้าใจไหม ไปได้ร่างกายสัตว์ ก็ดิ้นรนหาอะไรก็ไม่รู้แหละ กินกินกินแล้วสุดท้าย ก็แตกสลายอีกแล้ว แล้วเราก็ไปอาศัยอีกแล้วอาศัยร่างกายใหม่ เป็นอยู่อย่างเนี้ย แสดงว่าเรานี่ต้องโง่สุดๆเลยอะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้อะนะ ตรงนี้ รับได้ไหมเนี่ย ใครเห็นความโง่ของเราได้เมื่อไหร่นั่นแหละอวิชชาจะพังทลายเลยอวิชชาก็คือความไม่รู้หรือเรียกว่าไอ้ความโง่แล้วกัน เมื่อไหร่ที่เห็นความโง่ตัวเองได้เมื่อไหร่น้ำตาร่วงนั่นแหละนั่นแหละ แล้วเราจะรู้ว่าโอ้ยมันไม่มีอะไรเป็นเราไอ้โง่ด่าตัวเองนะ <laughs> น้ำตาไหลร้องไห้ กราบแล้วกราบอีกบอกให้ อาทีนี้ต่อละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้เราไม่ได้อาศัยแค่ร่างกายละ เรา อาศัยอาศัยอีกแล้ว อาศัยอารมณ์ด้วย อารมณ์พอใจกับอารมณ์ไม่พอใจ เราอาศัยมันอยู่นะ ทำไมเราต้องอาศัยอารมณ์ด้วย ใครฟังตรงนี้เข้าใจได้บ้าง แล้วเราก็อาศัยมโนภาพ ทำไมเราต้องอาศัยมโนภาพ เราอา